สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมก่อนอื่นนั้น ผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมเลข ห้า ตัวออก สอง เก้า หก หก เจ็ด สอง เก้า หก หก เจ็ด เลข สาม ตัวบนออก หก หก เจ็ด หก หก เจ็ด เลข สอง ตัวบนออก หก เจ็ด หก เจ็ด เลข สอง ตัวล่างออก หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ขอทุกท่านโชคดีนะครับ ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมเลข ห้า ตัวออก สอง เก้า หก หก เจ็ด สอง เก้า หก หก เจ็ด เลข สาม ตัวบนออก หก หก เจ็ด หก หก เจ็ด เลข สอง ตัวบนออก หก เจ็ด หก เจ็ด เลข สอง ตัวล่างออก หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ขอทุกท่านโชคดีนะครับ ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมเลข ห้า ตัวออก สอง เก้า หก หก เจ็ด สอง เก้า หก หก เจ็ด เลข สาม ตัวบนออก หก หก เจ็ด หก หก เจ็ด เลข สอง ตัวบนออก หก เจ็ด หก เจ็ด